สวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกับผมสันนะครับกับ Maple Series episode ที่ 5 นะครับก็เป็นเรื่องราวการมาเรียนกับการมาใช้ชีวิตใน Vancouver ของผมนะครับตอนนี้นะครับที่ Vancouver ของเราเนี่ยกำลังอยู่ในช่วงของ Christmas week นะครับก็คือทั้งสัปดาห์เนี้จะเป็นสัปดาห์ของคริสต์มาสไปหมดเลยก็คือแบบมีกินเลี้ยงมีช้อปปิ้งมีไปเที่ยวนี่อะไรๆก็คริสต์มาสไปหมดเลยนะครับเราจะเห็นป้ายเซลล์แปะๆเต็มไปหมดเลยสำหรับการไปซื้อของนะครับทางโรงเรียนของผมเนี่ยค่อนข้างที่จะใจดีระดับหนึ่งเลยก็คือให้ winter break กับนักเรียน 1 สัปดาห์เต็มๆเลยนะครับแบบ 1 สัปดาห์เนี่ยเขาจะไม่มีการเรียนการสอบอะไรทั้งสิ้นเลย คือให้โอกาสเด็กได้ไปเที่ยวคริสต์มาสที่ต่างๆนะครับและตอนนี้ผมอยู่ที่ Burnaby Village Museum นะครับซึ่งเป็นอารมณ์หมู่บ้านที่เขาจัดในธีมคริสต์มาสก็คือแบบมีแสงมีไฟอะไรไปหมดเลยแล้วบรรยากาศค่อนข้างดีด้วยนะครับและตอนนี้เวลาประมาณบ่ายโมงครึ่งเนี่ยคนมาค่อนข้างเยอะมากๆแบบโอ้โหที่นี่เขาค่อนข้างที่จะให้ความสำคัญกับคริสต์มาสมากๆเลยนะครับก็เดี๋ยวเราจะไปถ่ายบรรยากาศข้างในให้ชมกันที่นี่ค่อนข้างใหญ่มากๆเลยก็เดี๋ยวจะถ่าย footage ไปเรื่อยๆนะครับก็ติดตามชมกันนะครับผม ทั้งหมดนี้ก็คือบรรยากาศการมาเที่ยวคริสต์มาสวันแรกของผมที่ Burnaby Village Museum นะครับก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาเจอกันอีกทีช่วงบ่ายๆถึงเย็นๆเลยเพราะว่าเราจะเข้าไปที่downtown Vancouver กับ Stanley Park กันนะครับก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะกันนะครับผม สวัสดีวันที่ 2 ของสัปดาห์คริสต์มาสที่ Vancouver นะครับก็คือวันนี้เป็นวันที่ 24 ธันวาคม หรือเป็นวัน Christmas Eve นั่นเองนะครับก็นี่จะเป็นการมาเที่ยวคริสต์มาสครั้งที่ 2 ของผมในต่างประเทศนะครับครั้งแรกนี่น่าจะไปเที่ยวคริสต์มาสที่สิงคโปร์เมื่อน่าจะ 2-3 ปีก่อนมั้งจำไม่ค่อยได้แล้วเหมือนกัน แล้วก็จากที่ผมเกริ่นไว้เมื่อวานเนาะว่า วันนี้เราจะมาเข้ามาที่downtown Vancouver กับ Stanley Park กัน ผมขอเปลี่ยนแผนนิดหน่อยนะครับ ก็คือผมขอเปลี่ยนจาก downtown Vancouver เนี่ยไปเป็น Metrotown แทน พอดีว่าวันนี้เป็นวันอังคาร ซึ่งวันอังคารของที่ Vancouver เนี่ยมันอารมณ์เหมือนกับ Movie Day บ้านเราก็คือวันพุธของบ้านเราเนาะ มันเป็นวันที่ลดราคาตั๋วหนัง ซึ่งผมอ่ะอยากจะไปดูโซนิกมาก แล้วผมอ่ะจำผิดว่าโซนิกจะเข้าโรงสัปดาห์นี้ ซึ่งผมอ้างอิงจากประเทศไทยไง แต่ที่ไหนได้มันเข้าโรงตั้งแต่ week ที่แล้วก็คือโอเค วันนี้วันอังคารพอดีแล้วเราก็ออกมาพอดี ก็เลยคิดว่าโอเคเดี๋ยวเราเดินถ่ายรูปใน Stanley Park สักชั่วโมงหนึ่งแล้วเราก็ค่อยนั่งรถเมล์จาก Stanley Park เนี่ยไปสุดสายเลยที่ Metrotown เพื่อที่จะได้ไปดูหนังนะฮะนี่อาจจะเป็นการไปดูหนังต่างประเทศครั้งแรกของผมเลย คือผมไม่เคยดูหนังต่างประเทศเลยผมไปมาทั้งสิงคโปร์นิวซีแลนด์อเมริกา ญี่ปุ่นเนี่ยผมไม่เคยเข้าโรงหนังเลย นี่จะเป็นครั้งแรกที่ผมเข้าโรงหนังต่างประเทศก็ไม่รู้เหมือนกันจะดูรู้เรื่องหรือเปล่า แต่คิดว่าน่าจะพอรู้เรื่องบ้างแหละคือให้ภาพมันเล่าเรื่องบ้างหรือไม่ก็บางทีก็ไม่รู้เหมือนกันเขาจะมีซับไตเติลภาษาอังกฤษให้อ่านหรือเปล่าหรือเราต้องแบบฟังอย่างเดียวเลยก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นยังไงแล้วก็ไม่เคยเหยียบโรงหนังเลยโรงหนังที่เนี่ยก็คือแบบไม่รู้ราคาตั๋วเลยว่าราคาตั๋วเท่าไหร่อะไรยังไงก็เดี๋ยวมาลองประสบการณ์การดูหนังครั้งแรกของผมด้วยกันดีกว่าว่าจะไปรอดหรือเปล่าแต่ก่อนหน้านั้นก็คือต้องเดินถ่ายรูปในนี้ก่อนคือผมยังไม่รู้เลยว่าเขาจัดกิจกรรมคริสต์มาสตรงไหนบ้างของสวนเพราะสวนนี้มันใหญ่มากไงก็กลัวเหมือนกันว่าเดินไปเดินมาจะหลงหรือเปล่าก็เดี๋ยวเราลองมา ซุยๆกันดูอาจจะรอดหรือไม่รอดก็รอดูกันนะครับผมก็เดี๋ยวตอนนี้คิดว่าน่าจะได้เวลาเลิกงานยามดีละคือมัน 4:15 แล้วไงที่นี่เขาเปิด 4 โมงไงสำหรับงานคริสต์มาส ปีนี้นะครับก็เดี๋ยวติดตามชมบรรยากาศงานคริสต์มาสที่สแตนลีย์พาร์คกันนะครับ หลังจากที่ผมเดินใน park ได้ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับผมก็รู้สึกว่าเราอาจจะต้องกลับไปแผนเดิมนะครับก็คือไปแวะ downtown Vancouver ก่อนแล้วค่อยไป Metrotown เพื่อดูหนังนะครับเพราะว่าผมเดินมาได้ประมาณ 20% ของ park เนี่ยผมยังไม่เจอเลยว่าเขาจัดงานคริสต์มาสตรงไหนนะครับ เราก็รู้สึกโอเคไม่เป็นไรเราอาจจะเข้าใจผิดสื่อสารผิดพลาดก็ได้ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในเมืองบ้างดีกว่า ว่าในเมืองมีอะไรบ้างนะครับไม่งั้นเดี๋ยวคลิปนี้มันจะไม่มีอะไรเกี่ยวกับคริสต์มาสมันจะดูแปลกๆเหมือนกันนะครับ ก็รู้สึกผิดหวังนิดหน่อยว่าทำไมเราถึงได้ไม่ศึกษาข้อมูลให้ถี่ถ้วนก่อนนะครับ แบบโอ้โหเราอุตส่าห์มาตั้งไกลแต่มันไม่มีอะไรเลยเนี่ย แต่ก็เดี๋ยว เราเข้าไปในเมืองดีกว่า จะได้ดูว่าโอเคในเมืองมีอะไรเกี่ยวกับคริสต์มาสบ้างไหม แล้วก็หลังจากที่เราเดินในเมืองเสร็จเนี่ยเราค่อยไปดูหนังกันดีกว่า คือหนังผมเนี่ยรอบประมาณ 1 ทุ่มไง มันก็ยังจะทันแหละตอนนี้เพิ่ง 5 โมงไง แล้วรถเมล์ก็กำลังจะไปต่อหน้าต่อตาอีกแล้วนะฮะก็รู้สึกว่าดวงเรื่องรถเมล์ของเราเนี่ยห่วยแตกมากเลยนะครับ กี่ครั้งกี่ครั้งก็รถเมล์ไปต่อหน้าเลยแล้วรถเมล์สายนี้เนี่ยรอนานด้วยนะครับเพราะว่าเราอยู่ในส่วนลึกของ park ไง ตอนนี้คือหายใจไม่ทันนะ อัดเสียงอาจจะแย่นิดนึงเพราะว่าเหนื่อยแล้วอากาศหนาวมากไงมันหายใจไม่ทันนะครับ โอเค ก็ เดี๋ยวจะรีบกลับไป downtown แล้วก็ไปถ่ายบรรยากาศให้ดูว่าที่เนี่ยเขาจัดงานคริสต์มาสกันยังไงนะครับผม อีกประมาณไม่เกิน50 เมตรก็จะถึงรถเมล์แล้วแต่ว่า ผมจะถึงรถเมล์ก่อนหรือรถเมล์จะไปก่อนครับแล้วก็มารอลุ้นกันนะครับผม ตอนนี้ถึงที่ Metropolis at Metrotown แล้วนะครับ ก็คือผมมาห้างเนี่ยประมาณเกือบจะ 3 เดือนแล้ว แต่สิ่งที่ผมไม่เคยแวะไปเลยในห้างนี้ก็คือโรงหนังนะครับ ตอนนี้ผมต้องรีบหาโรงหนังนะครับ ว่าโรงหนังมันอยู่ที่ไหนนะครับ เพราะว่าตอนนี้6:30แล้วหนังฉาย1 ทุ่มเนาะ เราจะต้องรีบหาหน่อยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไม่ได้ดูกันนะครับ คือผมไม่รู้เลยว่าโรงหนังอยู่ไหนเว้ย ผมจำเป็นที่จะต้อง เดินมั่วๆเพื่อที่จะหาโรงหนังให้เจอนะครับ แล้วห้างเนี่ยมันปิด1 ทุ่มไง ผมก็ไม่รู้ว่าโรงหนังมัน อยู่ตรงไหนของห้างอ่ะ คือห้างมันก็ไม่ได้ใหญ่นะ แต่แบบเราไม่รู้ไง เดินทางมาถึงที่โรงหนังเป็นที่เรียบร้อย แล้วก็ซื้อตั๋วหนังเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับค่าเสียหายการดูหนังรอบนี้ก็คือประมาณ 15 ดอลลาร์แคนาดานะครับ หรือประมาณ 400 กว่าบาทเงินไทยนะครับ ก็ถือว่าเป็นมูลค่าที่ค่อนข้างที่จะสูงระดับหนึ่งเลย คือถ้าเทียบกับที่ไทยเราอะคือราคาเนี้ยสามารถดูพารากอนแบบอัปเกรดที่นั่งได้เลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นบทเรียนครั้งหนึ่งว่าเราจะดูหนังเฉพาะเรื่องที่เราอยากดูเท่านั้นนะครับ เพื่อเป็นการประหยัดตังค์นะครับ ส่วนเรื่องอื่นเนี่ยเราก็รอเข้าสตรีมมิ่งที่เราจ่ายทุกเดือนแต่เราไม่เคยที่จะเข้าไปดูเลยนะครับ ก็ตอนเนี้ย6:45แล้วเหลือ15 นาทีเราก็ต้องเข้าโรงแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวขอตัวไปเข้าโรงหนังก่อนนะครับผม